เคยได้ยินคำว่าอร่อยชิบหายการคั่วไหม เป็นชื่อของโรงคั่วนั่นเองค่ะเราจะมาชงดูชื่อกาแฟ ดอกส้มสีทอง ภาษาอังกฤษ Curse of Orange Flower คำสาป เป็นกาแฟ blend ของทางโรงคั่วอร่อยชิบหายนะคะ Process Double Anaerobic กับ Wash โคลัมเบียกับเอธิโอเปียคั่วมาประมาณ 7 วัน บดกาแฟ ใช้เจ้าปะการังอันนี้ ได้กลิ่นส้ม เริ่มชงได้ จริงๆ เก็บไว้ได้นานกว่านี้นะ กาแฟบางตัว roaster เขียนมาเลย แนะนำที่ 14 วันหรือ 20 วัน ใครไม่รีบก็อาจจะทิ้งไว้ตามที่โรงคั่วแนะนำก็ได้นะคะ เออทำไมช่วงนี้กันกินแต่ anaerobic คือเป็นไหมบางช่วงก็จะกินแต่ wash wash บางช่วงก็ natural รัวๆ สุดท้ายเสร็จแล้ว Taste note ส้ม liquor เหล้าสุราอะไรแบบนี้หรอ citrusy sweet เป็นคั่วอ่อนนะ ตัวนี้แบบสั่งบดได้ด้วยนะคะใครไม่มีเครื่องบดโรงคั่วอร่อยชิบหายบดให้ได้ เหมือนมีความเปลือกส้ม ผิวส้มก็มีความดอกไม้นะ Curse of Orange Flower เกี่ยวกับโรงคั่วอร่อยชิบหายการคั่ว โรงคั่วเล็กแต่เปี่ยมไปด้วยความสนุก เน้นการสนับสนุนกาแฟไทยและเกษตรกรไทย แชมป์ของ Home Brewer Cup 2022 by Kinto Thailand ก็สามารถซื้อได้ที่ cafnco อีกช่องทางหนึ่งนะคะ